การเลี้ยงหมูให้อาหารแบบไหนถึงจะโตไว สวัสดีครับ พบกับช่องพี่ทองหมูป่าหมูดำนะครับผม ก่อนรับชมก็ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องพี่ทองหมูป่าหมูดำด้วยนะครับ อาหารแบบไหนที่เลี้ยงแล้วหมูโตไวก็ สำหรับ ผมนะครับ อาหารที่เลี้ยงแล้วหมูโตไวคืออาหารสำเร็จรูปครับผม แต่อาหารสำเร็จรูปก็ต้องแลกมาด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ ซึ่งไม่ใช่แนวคิดของคอกหมูป่า ของผมนะครับ ถามว่าอาหารสำเร็จรูป มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์มากครับ แต่ ต้นทุนสูงมาก เพราะค่าอาหารสูง ค่าอาหารสำเร็จรูปกระสอบหนึ่งก็ หลักร้อยถึงหลัก เกือบพันอะ ซึ่งมันเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับคนเลี้ยงหมูนะครับ ค่าอาหารตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ถูกสักเท่าไหร่ในสำหรับอาหารสำเร็จรูปครับผม คอกพี่ทองหมูป่านี่ก็จะใช้ อาหารต้นทุนต่ำครับ ใช้อาหารต้นทุนต่ำใช้ อาหารลดต้นทุน เช่นรำข้าวครับ รำข้าว หยวกกล้วย เศษอาหาร แล้วก็ บอนต้ม นี่ก็เป็นสูตรอาหารต้นทุนต่ำอีกหนึ่งสูตรนะครับที่เลี้ยงหมูป่าในคอก หมูกินดีครับหมูกินดีแล้วก็โต ให้กินได้ทั้ง หมูเล็กหมูใหญ่กินหมดเลยครับหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กินอาหารสูตรเดียวกันหมดคือ อาหารต้นทุนต่ำ รำเศษอาหารหยวกกล้วย แล้วก็บอนต้มครับบอนต้ม บอนคันเราเนี่ยครับบอนแดงบอนคันที่เรา เอาไปบริโภค นี่แหละครับบอนที่มันเกิดขึ้นในนาแล้วก็ ที่ขึ้นตามห้วยตามหนองอะ กินได้หมดครับ บอนแดงบอนขาวที่เราเอามา แกงบอนกันนะครับก็หมูก็กินได้ครับ ให้กินทั้งหมูเล็กหมูใหญ่ครับ อาหารสำเร็จรูปก็จะเลี้ยงเฉพาะหมูเล็กครับผม หมูแรกเกิดถึง อายุ 2 เดือนก็จะให้กินอาหารสำเร็จรูป เพื่อช่วยให้เขาโตไวครับโตไวแล้วก็ ให้เขา ช่วยเหลือแม่เขาด้วยครับ เพราะ หมูเล็กยิ่งโตยิ่งกินนมเยอะครับผม แม่หมูก็จะผอม แม่หมูผลิตนมไม่ทันก็ หมูเล็กก็จะไม่โตครับ เราก็ต้องให้อาหาร เขากิน กินเป็นตั้งแต่ 10 วันแล้วครับหมูเล็ก พยายาม เทอาหาร ผสมน้ำให้กินครับ หมูเล็กหมูแรกเกิดก็จะได้หัดกิน เขาก็จะช่วยแบ่งเบาภาระแม่เขาในการผลิตนม นี่ ที่คอกนี่ก็ ให้เป็นอาหารต้นทุนต่ำอย่างเดียวครับ บางวันรำก็ไม่ได้ผสมครับ ก็คือให้เศษอาหารผสม หยวกกล้วย แล้วก็บอนต้มแค่นั้นเลย หมูเล็กหมูใหญ่กินได้หมดครับ ยิ่งช่วงนี้ ราคาหมูก็ใกล้ๆปีใหม่นี้ราคาหมูก็ยังไม่ได้ขยับขึ้นสักเท่าไหร่ในราคาหมูของพ่อค้าคนกลางนะครับผม เราก็ต้องอาศัยขายในหลายๆช่องทางครับ ช่องทางออนไลน์ช่องทาง กลุ่มต่างๆครับ ก็เข้าไป ประชาสัมพันธ์ดูนะครับสำหรับผู้ที่เลี้ยงหมูว่าที่คอกเรามีหมูเราอยากขายประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมีคนสนใจเขาก็อยากซื้อเองนะครับ ก็ ลองพยายามหาหลายๆช่องทางครับ สำหรับผมผมก็เน้นนะครับผมก็เน้นเรื่องการขายทาง ช่องทางออนไลน์ด้วย แล้วก็ขาย ในกลุ่มต่างๆครับ กลุ่มตลาดต่างๆ ในช่องทาง Facebook ก็ยังพอขายได้ราคาอยู่ครับ ก็ยังขายได้สูงกว่าราคาที่พ่อค้าคนกลางเขารับซื้อ ที่คอกก็มีลูกหมูไม่มากครับ ก็ยังพอขายออกเองได้อยู่ ถ้ามีจำนวนมากๆก็คงต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางเหมือนกันครับ <coughs> นี่ ที่เห็นอยู่นี่คือน้องหมูนิ่มนะครับผม แม่ท้องสอง ลูกยังไม่หย่านมเลยครับ ลูกได้ 30 กว่าวัน ได้เดือนกว่าเดือนหน่อยๆ ก็ ผอมครับผอม เพราะลูกเขากินนมครับ ลูกเขากินนมเยอะ นี้ที่เห็นอยู่นี่คือ น้องหมูแดงครับ แม่ท้อง ท้องได้เดือนนึงแล้วครับ ก็พุงใหญ่ละพุงใหญ่ ดุนะครับเนี่ย อันนี้แม่หมูป่าเลือดสูงครับ ท้องใหญ่ครับ คอกที่แล้วได้3ตัว คอกแรกได้3ตัว อันนี้ท้องที่2อยู่ น่าจะได้ประมาณ ท้องใหญ่กว่ารอบที่แล้วครับ ก็คงจะเยอะกว่า3ตัว นี่คืออาการครับ ผมบังคับแม่เขากินนมครับผม แม่ก็จะไม่มีนมให้กินอยู่แล้ว ขนาดกินอาหารไปแล้วนะครับเนี่ยกินอาหารเม็ดไปแล้ว กินอาหารสำเร็จรูปไปแล้ว แม่เขาจะเอาออกนมครับนี่แหละครับ ก็ประมาณนี้ถ้าเราไม่เอา ยาเราไม่เอาหย่านมเองนะครับ เราไม่เอาหย่านมเองเขาก็จะประมาณนี้แหละครับ แม่เขาก็จะพยายามขับสายไล่ส่งเขา แต่ถ้าเราเอาออกนมเองเราเอาไปแยกแม่เขาก็จะไม่วุ่นวายครับ เขาก็จะกินอาหารอย่างเดียว แต่อันนี้ปล่อยให้เขา ให้แม่เขาเอาหย่านมเองครับ ก็เลย เขาก็ยังต้องบังคับแม่เขากินนมอยู่ อันนี้5ตัวนี้ก็ติดจองหมดแล้วครับผม เดี๋ยวเขา คนจองจะเข้ามาทยอยมาเอาละเพราะกินอาหารเก่งแล้ว ตัวใหญ่แล้วด้วยรอดแล้วครับ ยังนั่งท่าเดิมครับ น้องหมูแดง อ้วนครับ ท้องเดือนเดียวไม่รู้สึกจะอ้วนอ้วนเยอะเลย พ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ประจำคอก เจ้าทอง ใหญ่ยาว อายุปีกว่าๆ นี่ช่วงนี้ไม่ค่อยกินอาหารครับเหมือนจะอยากจะผสมพันธุ์ตลอดเวลาเลย ไม่ค่อยกินอาหาร เห็นตัวเมียไม่ได้เลย จะขึ้นอย่างเดียวเลย ธรรมดาครับ หมูตัวผู้ หนึ่งคอกมีตัวเดียวก็พอครับพ่อพันธุ์ ถ้าแม่พันธุ์ไม่เยอะ หมูเล็ก ข้อควรระวังก็มีแค่เรื่อง อย่าปล่อยให้ยุงกัดครับ แค่นั้นเอง ที่เหลือก็เดี๋ยวแม่เขาจัดการเองครับ ถ้ายุงกัดเยอะๆนี่ก็จะเสี่ยงครับ หมูก็จะซึมก็จะป่วยครับ แต่ ถ้าเราป้องกันด้วยการกางมุ้งให้หรือว่าจุดยากันยุง เปิดไฟไล่ยุงให้ก็จะลดอัตราการสูญเสียของหมูลูกหมูในคอกนะครับผม นี่ก็ได้ประสบการณ์โดยตรงครับ เพราะ โดนมาแล้วกับตัวในการเลี้ยงหมูช่วงแรกๆครับ ตอนนี้อยู่ตัวแล้วครับผม ก็คงจะทิ้งไปกับภาพลูกหมูอ้อนแม่หมูกินนมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ คงจะประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ